กฎของการลดความสำคัญแฟนเก่าครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องตระหนัก สิ่งที่ต้องตระหนัก เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดของคุณเองเนี่ยไปตามดูตามสืบ ตามส่อง หรือคุณกังวล คุณกลัว ว่าเขาจะไม่กลับมา หรือคุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาคุณทำแบบนี้ อีกฝ่ายมันเซนได้ครับ แล้วอีกฝ่ายจะมองคุณเป็นของตายในท้ายที่สุด คุณจำไว้ครับว่าอะไรก็ตามแต่ที่ความคิดของคุณเนี่ย ยกให้สิ่งนั้นเหนือกว่า คนนั้นเหนือกว่า เขาจะดูถูกคุณครับแต่อะไรก็ตามแต่ที่คุณลดความสำคัญของคนคนนั้นลงมา ทุกการกระทำทุกพฤติกรรมของคุณเนี่ย จะทำให้คุณได้สิ่งนั้นมาแบบง่ายๆ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังกลัวยังกังวลอยู่ ไม่ว่าคุณทำอะไรออกไป มันทำให้อีกฝ่ายเซนได้ว่าคุณเป็นของตายยกตัวอย่างเช่น บางคู่เนี่ย แทนที่สามารถกลับมาจูนกันได้ ก็จูนกันไม่ได้อยู่ดี แฟนเก่าทักกลับมาแท้ๆ แต่เราจะเกิดความรู้สึกกังวลครับว่าตอบคำตอบไหนออกไปเนี่ย เดี๋ยวกลัวว่ามันจะไม่รัก กลัวว่าถ้าตอบคำตอบนี้เฮ้ย เดี๋ยวมันจะมองว่าฉันเป็นของตายส่งไปแล้วนะ แล้วก็ยกเลิกข้อความเลยคราวนี้ คิดคำตอบใหม่ดีกว่าวะนะครับ ตอบคำตอบไหนไปดีวะเวลาผ่านไป 20 นาทีอีกฝ่ายเซ็นได้ทันทีครับว่าคุณกำลังมีความคิดอะไรบางอย่างที่ไม่มั่นใจในตัวเอง มันเป็นเพราะ mindset ของเราเองครับ ที่ไปให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายกลัวว่าเขาจะคิดยังไง กลัวว่าเขาจะมองเราเป็นของตายหรือเปล่าวะกลัวว่าเขาจะมองว่าฉันไร้ค่าหรือเปล่าวะ พอคุณเกิดความกลัว คนเหล่านั้นจะยิ่งไม่กลับมาครับ หรือแม้กระทั่งได้มีโอกาสคุยกันคุณก็จะเผลอพูดคำบางคำออกไปที่ทำให้ความสัมพันธ์พัง เพราะมันพูดออกไปด้วยความกลัว ไปถามจริงเนี่ยว่าอ้าวแล้วคนเก่าของคุณอะนะคุณเลิกคุยแล้วเหรออะไรต่างๆพวกนี้บางทีเนี่ยความสัมพันธ์มันยังเชื่อมกันไม่ติดแล้วไปจุดประเด็นอะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้ทะเลาะกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันทำให้ทะเลาะกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยคุณเนี่ยต้องลดความสำคัญของเขาลงมา แล้วแทนที่ด้วยกิจกรรมครับ ที่เพิ่ม ความมีเสน่ห์ให้แก่ตนเองครับซึ่งมันจะมีทั้งหมดกิจกรรมที่สร้างความน่าสนใจเนี่ยจะมีทั้งหมด10กิจกรรมครับคือว่าง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณเอาเทคนิคไปปรับใช้กับ10กิจกรรมนี้ ก็จะทำให้แฟนเก่าเนี่ยครับรู้สึกครับว่าคุณเนี่ย มีความน่าสนใจอีกครั้งครับยกตัวอย่างเช่น1ครับคุณอ่านหนังสือเล่มใหม่ครับอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนเป็นจิตวิทยาอะไรก็ตามแต่พอคุณถือหนังสือแล้วคุณโชว์ลงโซเชียลมีเดียมันทำให้แฟนเก่ารู้สึกครับว่า คุณมีความน่าสนใจขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับเพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเห็นในมุมนี้ของคุณครับ แต่พอคุณโชว์กิจกรรมเหล่านี้ลงไปมันจะทำให้คุณเนี่ย สนใจคุณมากขึ้นในขณะเดียวกันคุณได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยนั่นเองเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ